สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม มือนี้พ่อใหญ่ชายกับสิพาพี่พาน้องมารีวิวสนูยาง สนูยางสูตรของพ่อใหญ่ชายแหละครับผม พร้อมเหลือพร้อมใช้งานได้อยู่นี่ สองขั้นครับผม อันนี้พร้อมใช้งานได้ทันทีพี่น้อง นี่ครับ อัปเกรดขึ้นไม่ว่างหัน หลังจากที่มันผ่าน ฟ้าผ่านฝนมาตั้งแต่ปีฤดูกาลที่แล้วยางสมบุกสมบันครับผม ใบมันนี่ก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่ ขั้นมันก็ดีบัดนี้พ่อใหญ่ชายก็มีแต่มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเข้ากับมาเปลี่ยนอันเขาเอื่นบ้านพ่อใหญ่ชายเอื่นหูบักโกครับผม เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง ขั้นนี้ก็ เป็นใบขนาดความยาวก็ประมาณเจ็ดสิบเซนแหละครับผม ประมาณเจ็ดสิบเซน เป็นใบยางครับผมตั้งแต่ปีกาย ส่วนหัวมันนี่ก็สิเป็น หัวไม้อ้อยไฟครับพี่น้องผมนี่ กลมๆพ่อใหญ่ชายก็ มาผ่าแล้วก็เอาเอากาวห่อนหยอดแล้วก็เอาเปิ่นมานี่ใบมานี่เสียบเข้าไปเลยครับผม ส่วนห่วงหูบักโกตัวนี้นี่ครับผมพ่อใหญ่ชายก็เฮ็ดเอ็นเอาได้ละ ได้เบอร์สิบสองล่างสิบสองเลยครับ สองเส้นทบใส่กัน ผูกเป็นห่วงไว้ สอดเขานี่ก็มัดแน่นๆแล้วก็ผูกเป็นห่วงไว้เพราะว่าเวลาเขาเปลี่ยนเข้ามันสีได้ง่ายเนาะครับผมตัวนี้มันสีบ่มีผลกระทบบ่ได้เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็สีเปลี่ยนเฉพาะช่วงช่วงเข้ามันนี่ นี่แหละพี่น้อง เข้ามันนี่ก็สิเป็น ตัวนี้เป็นได้ที่พ่อใหญ่ชาย เอื้อนไม้ออกมาเนาะไม้ออกมามุ้ยออกมาครับผมมุ้ยออกมาแล้วก็มาใส่ เพราะว่าถ้าเขามุ้ยออกมานี่มันสีเฮ็ดให้มันมอนมันลื่น เฮ็ดให้ระบบเสียงมันดีว่าง่ายๆว่าซั่นเถาะ <laughs> นี่ครับผม พร้อมใช้งานได้ทันที ใช้งานได้ทันที เนี่ยพอท่านพร้อมจะมีแต่วาวเท่านั้น <laughs> ส่วนขั้นนี้กะขนาดขนาดขั้นความยาวกะ เมตร เมตรหกสิบซ้ำกันแหละครับผม นี่พี่น้อง เมตรหกสิบพอเงี้ยไส้สูงเมตรห้าสิบห้า นี่เมตรหกสิบแต่ว่าแต่ว่าใบมันนี่สีสันสันก็ขั้นนี้ สันก็กันนิดหน่อยพี่น้อง นั่น สันก็กันนิดหน่อย ใบนี้นาสิประมาณเจ็ดสิบเซน ตัวนี้ตัวนี้ก็หกสิบห้านี่แหละ ครับผม แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ก็เฮ็ดแบบเดียวกันหัวไม้อ้อยไฟคือกันเฮ็ดหัวหูแบบเดียวกัน แต่ว่าเข้ามันสี เข้าสีบ่คือกันกับกับดวงกับตัวนี้นะครับตัวอันนี้เป็นเข้าเข้าได้ได้เบอร์สี่ ได้เบอร์สี่สามเซนทบเป็นหกเซนครับผมแบบบ่บ่ได้ไม้นะตัวนี้ไม้ ตัวนี้ไม้ออก ตัวนี้บ่ได้ไม้ครับผมแล้วก็ ท่าน้ำมันเครื่อง ท่าน้ำมันเครื่องตลอดตลอดสายหอดเปิ้นมันทีละครับผมเปิ้นมันกระท่า ขั้นมันนี่กระท่าน้ำมันเครื่องไว้แต่ปีกายพุ่นครับผมแต่ว่าหมอดบ่จ่ออยู่รอดปลอดภัยบ่าวคือกัน <laughs> นี่ บ่าวก็ซ้ำรุดตั้งแต่ปีกพวกปีกพวกหยังมันนี่ครับผม <laughs> ถืออายฟ้าอายฝนก็ซ้ำรุดไปตามฤดูกาลแต่ว่าแต่ว่าพวกไม้เนื้อเอิกไม้เนื้อเอิกกับโค้งปีกมันนี่ อยู่ในสภาพดีเบิดหลังจากนี้พ่อใหญ่ชายก็สิแกะออก แกะออกเบิดนะครับผม มู่นั่นแกะออกเบิด ว่าวงเดือนขนาดสองเมตรก็สิแกะออกแล้วก็ติดไม้เบิดครับผม ดวงนี้ก็ซื้อกันอันนี้เป็น อันนี้เป็นวาล์วเครื่องบิน วาล์วเครื่องบิน ขนาดเมตรห้าสิบดวงนี้คืนดีดีพี่น้อง พี่กายนี่ปล่อยซอดแจ้งตลอดเลยดวงนี้ เมื่อนี้ก็ มันก็เป็นวาล์วคนละแบบนะครับผมตัวนี้ก็สอดแจ้งคือกัน อันนี้เป็นก็เป็นอีกูดม้วนนี่ก็สิได้อัปเกรดใหม่เบิด ยกระดับใหม่ๆต่ออายุการใช้งาน <laughs> ไปพี่น้องไป บัดนี้เขาไปทดสอบสนุกันเลยเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมต้อนรับลมหนาว เตรียมว่าวต้อนรับลมหนาวลมหนาวสิมาแล้วก็หันเข้าหาว่าวกัน <laughs> ลมมากก็อยากแล่นบ่าวนี่แหละครับสภาพบรรยากาศทงไฮทงหน้าเขากันยัง อันนี้ยังท่านได้ออกหรอกครับผมยังท่านได้ออกห่วง ออกไปแน่กับกับมีล่ะ ก็ออกบ้านเบิดครับผม อันนี้เป็นเขามะลิ ส่วนเขาเบาทั้งเขาดอทั้งปุ่นนั่นออกเบิดแล้วครับผม เรามาฟังเสียงขั้น ใบใบเจ็ดสิบเส้นก่อนครับผม ใบเง่าก่อน จะมาฟังเสียงใบสั่นประสานกันระหว่างระหว่างใบสั่นกับใบเง่ากับอัน เข้าที่มุ้ยไม้ได้ออกกับเข้าที่บ่ได้ไม้ได้ออก ระบบเสียงตัวใดสิดีกว่ากัน มื้อนั้นพ่อยีซ่าจะแกงอยู่ดิแกงให้พี่ให้น้องฟังอยู่แต่ว่า ขั้นมันอ่อนโพดบ่ได้ดาม เสียงมันเลยดังคือกันกับผู้เฒ่าเคี่ยวหมากนี่ <laughs> ดังยันยัน <laughs> มือนี้ก็ได้ดามขึ้นเลยดามขั้นขึ้นแล้วครับผม ไม่เฮ็ดขั้นสนุกก็หายากยาก <laughs> ยากสิเปียวไม่ยังเอาไม่เพียหวานบ่ มันจังหนา ถ้าไม่ไฟบ้านมันก็บ่หนาบ่หนาบ่ได้ครับผม ฟังเสียงกันเลยพี่น้อง ให้คะแนนนำเด้อ มาแกงสนุท่ามกลางบรรยากาศเขายังเขียวอยู่ ข่าวว่าประมาณวันที่สิบล่มก็มาแล้วพี่น้องเตรียมพร้อมอย่างเดียว สามสองหนึ่งไป คันนี้พอซ้ำนี้ก่อน เป็นได้พี่น้องว่าระบบเสียง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่กับบ่หลายเสียงปานใดก็ยังถือว่าดังดังดีอยู่เนาะครับ ผมว่าดิ บัดนี้มาฟังเสียงคัน คันใบสั่นครับผม คันเปิ้นสั่นขนาด เมตรหกสิบห้าละสั่นก็คันบางหันครับผม มาเบิ่งว่าระบบเสียงที่เป็นจังไดอันนี้บ่บ่ได้ไม้บ่ได้ไม้ได้ครับผมเป็นได้ล่างสี่ทบกัน สามเส้นทบกันเป็นหกเส้น นี่เหลือซ้ำนี่ครับพี่น้องหยอดน้ำมันเรียบร้อยเบิด ฮอดใบสุดกัก เพื่อความลื่นไหล มาฟังเสียงพี่น้องว่าสิเป็นจังได จะผ่านหรือไม่ผ่านบ่ผ่านก็เฮ็ดไหม จังซี่จังซี่ สุดยอดสุดยอด <laughs> โอ้ นี่แหละเขาว่า ของเก่ายิ่งเก่ายิ่งขลัง <laughs> แห่งเก่าแห่งดี <laughs> ถ้าบ่เชื่อพี่น้องไปเฮ็ดให้มันเก่าเบิ่งเด้อ <laughs> เฮ็ดให้มันเก่าแบบพ่อใหญ่ชายแล้วมาแกงแบบนี้ <laughs> สุดยอดสุดยอดครับผม <laughs> ครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหม่องสุบอนที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายรีวิวสนุยเบิ่งครับผมหลังจากนี้พ่อใหญ่ชายก็สิไป เอาบาวไปอัปเกรด เตรียมต้อนรับลมหนาวเขาบอกว่าวันที่หนึ่งสิมาเอ้ยวันที่สิบสิมา มาก็สิจวดมันน้ำมูนี่ละนี่ ใส่มันกลางป่าเขานี่ลงก็ลงให้หน้าหลุด <coughs> ถ้ามันลงกะ แล่นกะสีแล่นน้ำมูนี่ละ ป่าเขาเขียวนี่ถ้ามันลงก็ลงกลางป่าเขาละป่าเขาเจ้าของบ่มีผู้ใดว่าดอก <laughs> ครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องสำนีก่อนครับผมอยู่ดีมีแห้งเบิดสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ